กระจกตกแต่งเคลือบสี Slicker ค่ะ โดยบริษัทไทยเทคโนแกลสกรุ๊ปจำกัดมหาชนค่ะ Surface Plus โดยบริษัทไทยเทคโนแกลสกรุ๊ปจำกัดมหาชนค่ะ
เราต้องการภาพลักษณ์ของกระจกที่มีความแปลกใหม่ทันสมัยนะครับ และมีมิติเพิ่มฟังก์ชันของการใช้งานให้กับลูกค้าเนี่ยให้ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นคือ Surface Plus เนี่ยก็จะเป็นตัวที่สร้างมิติให้กับตัว texture ของตัวเนื้อกระจกเนี่ย อีกหนึ่ง step ก็คือเหมือนว่าเราก็ใช้ภาพลักษณ์ของงานฟิล์มเนี่ยเข้ามาผสมผสานนะครับ เกิดภาพลักษณ์ที่เป็น texture ขึ้นมา
จากเดิมนะคะ งานออกแบบกระจกของเรานะคะ จะเป็นการงานพิมพ์แบบเรียบๆค่ะ ตัว Slicker เนี่ยจะมีการซ้อนกันของ layer เพื่อให้มีมิติมากขึ้น มีการเล่นแสงสะท้อน เวลาที่เราเคลื่อนไหวไปมาค่ะ เพื่อเรียกมีลูกเล่นกับมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาค่ะ
จุดเริ่มต้นแรงบันดาลใจของ Slicker ก็จะเป็นงานจักสานย่าลิเภาแล้วก็ปีกแมลงทับแมลงทองที่มีความเหลือบตามธรรมชาตินะคะเอามาประยุกต์ใช้กับงานกราฟิกให้มีความร่วมสมัยมากขึ้นค่ะ
ในปีนี้เนี่ยเราได้รับถึง 2 รางวัลก็คือตัว Product ที่เป็น Surface Plus แล้วก็ Slicker นะครับก็มันเป็นคอนเซปต์ของการที่ออกแบบกระจกโดยใช้วัสดุน้อยที่สุดเพื่อให้เกิดดีไซน์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด นะครับก็ในอนาคตข้างหน้าเราคงคิดว่าเราอาจจะใส่ฟังก์ชันพิเศษต่างๆ เสริมเข้าไปในตัวกระจกทำให้มันมีความน่าสนใจนอกเหนือจากความ ที่จะเป็นความสวยงามอย่างเดียวแล้วเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันพิเศษที่แตกต่างน่าสนใจ และเป็นอินโนเวชันใหม่ๆสำหรับงานก่อสร้างในอนาคตด้วยครับ
ก็เท่ากับว่า Surface Plus กับ Slicker เนี่ยจะเป็นฐานตั้งต้นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ของ BSG Glass ในน่าจะเป็นทศวรรษจากนี้ไปนะครับก็น่าจะเป็นแต้มต่อแล้วก็
อืม
นอกจากนั้นเนี่ย Surface Plus เองยังได้ตอนนี้เป็น Patent Pending นะ
อืม
กำลังขออนุสิทธิ์ขอเป็นสิทธิบัตรเลยนะครับก็
ใช่ครับเพื่อคุ้มครอง
น่าจะเป็นอีกก้าวหนึ่งของวงการกระจกในประเทศไทยที่สามารถที่จะ มีองค์ความรู้มีนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาของบริษัทของคนไทยอย่างแท้จริงครับ
ครับ